สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ นี่ มากับป๋าวีครับวันนี้
ออนไลน์
<laughs> เจอล็อก ล็อกรายนะครับผมนี่ มาเอารถ นับรถใหม่ครับนี่เพิ่งเดินทางมา
ความรัก
สามร้อยกิโล
ดูภาพอะไร
สามร้อยกิโลแล้วนะครับนี่ก็ จอดพักครับรับประทานอาหารเพลเอ้ยอาหารเย็นโอ้พี่น้องเอ้ย เพิ่งว่านี่ มาสดๆร้อนๆนะครับนี่โอ้ยังไม่ได้ดับเครื่องนะทุกคนนะดูอะ เสียงเครื่องนี่อย่างกับป้ายแดงครับ ติ๊ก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 เลยครับ คันนี้เครื่อง <coughs> สองร้อยหกสิบเทอร์โบอินเตอร์นะครับผม นะครับเทอร์โบอินเตอร์แท้นะครับนี่คันนี้โอ้ สภาพก็ สีร่อนร่อนหมดเลยครับนี่แต่ว่าเหล็กก็ยังดีอยู่นะยังสวยอยู่เดี๋ยวผมจะทำสีใหม่ให้นะครับคันนี้กระบงกระบะก็โอเคนะครับพื้นไม่มียุบเลยนะครับคันนี้ แบรนด์มาสามร้อยกิโลครับสบายสบายครับนี่ เบิ่งจะทอควนครับว่าพี่น้องเอ้ยแดนคักบ่คักอ่ะ ท่อขาดครับ ท่อควนนี่ขาดเลยครับพี่น้องเอ้ย เหยียบมาครับ อืมจงลงจงล่างครับยังไม่ได้ล้างครับนี่ ซื้อกันแบบ นี้มาเลยครับโอ้ สภาพดีมากครับ มีระบบ ลากลูกนะครับนี่แต่ไม่ได้เอาลูกมาเพราะว่า ลูกแกแอบแอบขายไปก่อนแล้วนะครับแกติดมัดจำให้เจ้านะครับผมเลยไม่ได้เอาลูกมานะครับก็ที่แรกก็กะว่าจะ เอ่อเอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอามาวิ่งงานนะครับ วิ่งงานด้วยใช้ด้วย ขายด้วยนะครับผมนี่ นะครับก็ <coughs> อันนี้เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ สภาพถือว่าถือว่าสวยนะทุกคนนะช่วงลงช่วงล่างนี่ดู คัดทรงคัดซีนี่ไม่ต้องถามครับระดับผมเลือกรถแล้ว เป๊ะแน่นอนครับนี่ แต่ว่าสีกระบะไม่สวยแค่นั้นนะครับ สีมันลอกเฉยๆทุกคนดูอะเนี่ยเห็นไหม สีมันลอกเฉยๆครับเดี๋ยวทำสีใหม่ก็สวยแล้วนะครับ บางคนมองก็อาจจะบอกว่าดูขี้เหร่ครับหัวก็ บางๆอยู่นะ แต่ว่าสีลอกเหมือนกันข้างหน้านะครับนี่ ด้านหน้าก็จะสีลอกหน่อยเห็นไหมเนี่ยสีไอหัวเดิมบางเลย เดี๋ยวเราจะเก็บสีใหม่ ทุกคนดูเสียงเครื่องว่ะแม่ นี่สตาร์ทเครื่องเลยพี่น้อง สตาร์ทเครื่องเลยนี่มิดซีรีนมาไปพี่ จวดอ๋อ เติมน้ำมันมาห้าพันนะครับ ระยะทางก็ วิ่งอ้อมไปก็ประมาณกี่โลวะ เฮ้ผมวิ่งไป ร้อย ยี่สิบสองร้อย สองร้อยก็เป็นสามร้อยยี่จากนี่ไปบ้านอีกร้อยแปดสิบ นะครับ อู้สี่ห้าร้อยโลนะทุกคนนะถึงบ้านเนี่ย ประมาณห้าร้อยกิโลนะห้าร้อยเศษๆนะครับถ้าเข้าไปในหมู่บ้านอีกสิบแปดโลนะครับห้าร้อยกว่าโลอ่ะ นะครับนี่เติมน้ำมันมาห้าพันรอดูว่าจะถึงบ้านไหมนะครับ ห้าร้อยกว่าโลนะทุกคน ก็ปาบีกำลังทำความสะอาดครับ จงอางแกตัดออกนะครับ เออแกต่ออะไรวะแกว่าแกต่อวิ่งแกลบวิ่งอะไรแล้วแกก็เลยตัดออกครับเดี๋ยวผมจะไปทำจงอางใหม่นะครับ ใส่จงอางเข้าไปก็รอเหมือนเดิมนะครับ ทำจงอางใหม่เท่ๆเลยทุกคนนะครับ ทำสีทำอะไรใหม่นะครับ นี่โอ้ ภาพดีมากครับ ก็บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเก่าสีเก่านะครับแต่ซื้อรถอย่าไปมองที่สีครับให้ดูว่าเนี่ยเอาถ้ารถเก่าจริงเนี่ยอย่างแผงข้างนี่ต้องมีบิดมีเบี้ยวแล้วทุกคนนี่ตรงนิ่งเลยครับนี่ดูอะ กระทงกระเทิงนี่ตรงเปี้ยเลยครับแจ๋วเลยนะครับ ที่สำคัญคือนี่มีระบบลากลูกด้วยนะครับ นะครับ แยกขายเพื่อเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากซื้อลำโพงก็ขายครับขายทุกชิ้นที่เขา นะครับ แต่แบตเตอรี่ไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะ เพราะอันนี้พ่วงมาครับ พ่วงแบตมา ประมาณนี้ครับดูเสียงเครื่องอ่ะทุกคน เนี่ยติดเครื่องแล้วนะเนี่ยดูอ่ะเสียงเครื่องเขา แหง เสียงเครื่อง โอ้ โอ้ล้างกระจกครับปาบีมันมันมันไล่ข้างใน เอายัง ไปหรอ ทรงดีมากครับคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยกิ๊บนะครับช่วงล่างก็ เดิมๆครับนี่ดู นี่ เขาข้างมันโคตรใหญ่เลย อ้าวน็อตล้อหายตัวนี้ โอ้ต้องไปใส่น็อตล้อใหม่ ท่อเสียก็ขาด ต้องมีเก็บงานบ้างครับแต่ระบบไฟใช้ได้หมดเลยนะครับ รถก็ จอดหลายเดือนอยู่นะ แต่แกก็วิ่ง เอ่อนานๆวิ่งทีนะแต่ว่าถ้าสำหรับผมผมมองว่าจอดจอดแบบ ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ดูแค่รอย จอดนี่คือน้ำมันท่วมยางตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ
บ่มีผ้าแห้งเลยกู
มีปะ ผ่าอยู่ในนั้นไม่มีปะ
หา
ต้องล้างนะครับทำความสะอาด สวยมากเลยนะครับ ถังน้ำมันนี่ต้องย้ายใหม่มั้งมันไม่เข้าทรงถังน้ำมันต้องย้ายมานี่ ลงนิดนึง
โอ้ย
ใส่ท่อเรียง เท่ๆสักหน่อย
ก็สะพานเลย
โคตรเท่เลย สภาพดีมากครับผมชอบเครื่องตัวนี้มากครับนิ่มแรงด้วยผมขับมา เนี่ยผมขับมาเองนะ เอ่อขับมาเองร้อยกว่าโลนะครับป๋าวีขับร้อยโลนะครับแล้วก็จะให้ป๋าวีขับไปต่ออีกนะครับผมลองดูร้อยกว่าโลแรกก็ขับดีครับก็มั่นใจนะครับเรื่องเบรก เรื่องเบรกเรื่องพวงมาลัยลูกมงลูกหมากมั่นใจก็ให้ลูกน้องขับได้ครับนี่ นะครับถ้ารถไม่ผ่านมือผมผมจะไม่ให้ขับเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเกิดอันตรายมาได้ไม่คุ้มเสียครับนี่อันนี้ ป่าเราบอกว่าจะเอาไปโรงงานลูกลังนะครับ แต่ถ้ามีคนอยากได้ก็ปล่อยนะแต่ถ้า ไม่มีใครอยากได้ก็เราวิ่งงานก่อนวิ่งงานเสร็จเราก็จะเก็บสีเก็บทรงกระบะใหม่ให้หมดเลยนะครับ แต่งหล่อๆใส่บังฟงบังฝุ่นใหม่นะครับ เอาแบบจับๆเลยอ่ะทุกคน เอาแบบจำอะไรเลยอ่ะ อา วี การันตีด้วยผลงานนะครับนี่ มองดูนี่ผมมองดูแบบเก่าเลยนะรถนี่มองเก่าแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วเหล็กมันใหม่ครับ ผมก็เลยเอานะครับเลยซื้อมานะครับราคาก็ไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะ สี่สิบกว่านะครับผมนี่สี่แสนกว่าบาทนะครับ นะครับก็ ใครสนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับทุกคนนะ ครับสำหรับใครที่ เอ่ออยากได้รถไปใช้หรือว่ามีรถที่บ้านไม่ได้ใช้อยากปล่อยนะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับ รับซื้อทุกสภาพไม่ว่าจะ เอ่อเครื่องพังช่วงล่างไม่มีเครื่องไม่ดีกระบะไม่มี ได้หมดนะครับผมซื้อทุกสภาพนะครับขอแค่ ขอแค่เอ่อ ไปกันได้นะครับรับจบทุกสภาพทุกรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นะครับทักทายสอบถามกันเข้ามาคันนี้กองอากาศใหญ่แล้วนะกองสองเจ็ดนะครับผม สองเจ็ดศูนย์นะครับผมนี่มาตรฐานมากระบะทรงสวยเลย นะครับ บรรทุกเฉพาะพืชผลเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับ กระบะอลูมิเนียมนะครับดูว่ารถช้ำไม่ช้ำก็ดูแค่ฝาท้ายครับนี่ ฝาท้ายยังไม่บิดไม่เบี้ยวเลยนะครับยังไม่บิดไม่เบี้ยวเลยแค่สีร่อนแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ เก็บเอานิดๆหน่อยๆนะครับ บางฟุงบางฝุ่นก็อยู่ครบสองข้างนะถือว่า เจ้าของดูแลรักษารถ ดีอยู่นะ นะครับ สีสันก็ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ไฟวีขึ้นแล้วเปิดไฟที่เปิดไฟที่ล่ะ เออเดี๋ยวก็หาว่ารถห้องบ่มีไฟ เสียงเครื่องอย่างนิ่มอ่ะพูดนะสูบยาพร้อมได้นี่เจ็ดสูบเลยครับรถนี่เจ็ดสูบมันวะ สูบยาซ่องนะโอ้สูบยาซ่องมานี่แม่ โอ้ดูอ่ะ นิ่มเลยครับดูเสียงเครื่องโอ้ พูดนะ พูดนะดูเบรกดูเบรกอ่ะโอ้ จับไปกระจกแย่มาเด้อมันตกหายเด้อน่ะเออ พูดนะโอ้ ออกตัวเก่งยังวะคือจวดดีเลยวะพูดนะไปแล้วครับ นี่ของแท้ครับพูดนะไฟเลี้ยวก็ติดเนี่ยเอาเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผมวิ่งมาเป็นร้อยนะทุกคนนะโอ้สุดยอดเลยเอาคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะขับรถกระบะตามตูดไปครับก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ